Benz R หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ กุญแจรีโมท กดล็อก กดเปิดได้นะครับ แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือเสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ เงียบ บิดกุญแจ on นะครับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่มีอะไรขึ้นเลยนะครับ ขึ้นเฉพาะเลขกิโลกับตำแหน่งเกียร์จอกลางนะครับ บิดสตาร์ทก็เงียบนะครับ ไม่มีอาการตอบสนองนะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ หลังจากทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ก็เจออุปกรณ์ที่เสียนะครับ คันนี้จะเป็นตัวล็อกคอพวงมาลัยไฟฟ้าเสียนะครับ ผมได้ถอดล็อกคอตัวที่เสียออกมาจากตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ คันนี้นะครับพวงมาลัยล็อกนะครับจะรื้อค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้เวลาทำประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเสร็จนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ เช็คโค้ดลบโค้ดให้เรียบร้อยนะครับ กุญแจรีโมททุกดอกใช้งานปกตินะครับ ล็อก เปิดครับ เสียบกุญแจ บิดกุญแจ on ไฟหน้าปัดขึ้นนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz นะครับ R หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ หรือรุ่นอื่นๆนะครับ รีโมทกดได้ปกตินะครับ บิดกุญแจสตาร์ทรถแล้วเงียบนะครับ ขึ้นเฉพาะเลขกิโลจอกลางนะครับ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ มีบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่ทั่วไทยนะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ